ท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ย้อนหลังไปเมื่อ 81 ปีที่แล้วนั่นคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ความจริงผู้คนที่อยู่ในขบวนการก่อการหรือว่าคณะราษฎรหรือคณะราษฎรนั้น แม้จะมีจำนวนพอสมควรทีเดียวแต่ก็ไม่ใหญ่โตถึงขนาดเป็นกองทัพที่จะยึดอำนาจได้ง่ายๆนายทหารยศสูงสุด ที่เข้าร่วมในขบวนการก็เป็นเพียงแค่นายทหารยศพันเอก จะหานายพลสักคนก็ไม่ได้ นอกจากนั้นก็เป็นนายทหารยศพันโทพันตรีร้อยเอก นายทหารเรือ แล้วก็พลเรือนในตำแหน่งที่ไม่ใหญ่โต เพราะฉะนั้น ไม่น่าเชื่อว่าการก่อการ จะทำได้สำเร็จโดยง่าย รัฐบาลเองก็ระแคะระคายอยู่ก่อนแล้วและคอยจับตาดูอยู่ การที่จะทำอะไรประเจิดประเจ้อนัก จึงไม่สามารถทำได้โดยง่าย ทุกอย่างอยู่ในภาวะลับลวงพรางด้วยกันทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่คณะราษฎร งัดเอาออกมาใช้ก็คือ ครั้งนี้แม้กำลังจะน้อย นายทหารจะมียศน้อยอำนาจน้อย เงินทุนน้อยหรืออาจจะไม่มี แต่ถ้ามุ่งชัยชนะหรือความสำเร็จก็คงต้องใช้ กลอุบายหลายอย่างเข้าช่วย กลอุบายที่สำคัญก็คือ ต้องพยายามระดมผู้คนโดยเฉพาะทหาร ให้เข้ามาร่วมให้มากที่สุด แล้วก็เมื่อถือโอกาส ยึดอำนาจแล้วต้องเข้าควบคุมสถานที่สำคัญวังเจ้านาย และนำตัวบุคคลสำคัญตั้งแต่เจ้านายจนถึงขุนนางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มาควบคุมตัวหรืออารักขาไว้ เท่านี้ทุกอย่างก็จะสำเร็จได้ เรียกกันในเวลานั้นตามศัพท์ภาษาฝรั่งเศสที่รู้จักกันดีว่าเฟอากอมปลีคือไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็คงจะตกกระไดพลอยโจรไปด้วยกันทั้งสิ้น พระเจ้าอยู่หัวเองท่านก็คงจะทรงยอม เจ้านายท่านก็คงจะไม่ส่งคัดค้าน ข้าราชการก็คงเห็นด้วย ประชาชนก็คงจะเอาด้วย เพราะว่ามันมาถึงขั้นตอนนั้นจะถอยกลับก็ไม่ได้เสียแล้ว และได้ตกลงกันแล้วว่าจะพยายามหลีกเลี่ยง การก่อเหตุสยดสยอง หรือการประทุษร้ายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ครั้งแรกการก่อการได้นัดกันว่าจะใช้วันที่ 19 มิถุนายนซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เวลารัชกาลที่ 7 แปรพระราชฐานไปประทับอยู่ที่วังไกลกังวลหัวหิน ทางพระนครนี้ได้ทรงแต่งตั้งให้จอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตเป็นผู้รักษาพระนคร ซึ่งทรงมีอำนาจมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คณะราษฎรเล็งอยู่ก็คือต้องเข้าควบคุมวังบางขุนพรหมให้ได้ และเชิญเสด็จสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นี้มาอารักขาไว้ เพื่อจะเป็นการตัดหนทางที่จะสั่งราชการอย่างอื่นต่อไป แต่ในสุดการก่อการก็ไม่สามารถทำในวันที่ 19 มิถุนายนได้ เพราะทราบว่า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์ท่านจะเสด็จลงเรือ ไปประพาสที่อื่นในวันเสาร์ กว่าจะเสด็จกลับ ก็จะเป็นวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ เพราะฉะนั้นถ้าก่อการในวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน ก็จะไม่ได้พระองค์สมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นี้ และอาจจะเป็นช่องทางให้ประทับอยู่ที่ใดไม่ทราบแล้วทรงสั่งราชการได้ แผนการที่จะก่อการในวันที่ 19 มิถุนายนจึงระงับแล้วเลื่อนไปคิดก่อการในวันพฤหัสบดีที่ 23 มิถุนายนแทน โดยได้ดูเหตุหน้าเหตุหลังเบื้องบนเบื้องล่างแล้วว่า 1. พระเจ้าอยู่หัวยังอยู่หัวหิน 2. ทูลกระหม่อมบริพัตรเองยังประทับอยู่ที่วังบางขุนพรหมไม่ได้เสด็จไปไหน 3. บรรดาข้าราชการทั้งหลายก็อยู่ในที่ตั้งพร้อม ง่ายที่จะเข้าควบคุมตัวแล้วนำมาอารักขาหรือควบคุมไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม แต่ข่าวล่ามาเร็วเกิดขึ้น1 วันก่อนวันที่ 23 มิถุนายนนั่นเองว่า ทหารเรือส่วนหนึ่งที่ออกไปซ้อมรบ จะยังไม่กลับเข้าฝั่ง ทหารเรือผู้นี้เหล่านี้คือคนที่คณะราษฎรหวังจะใช้เป็นกำลังสำคัญในการระดมพลมาให้ดูแน่นหนาถาวรและร่วมในการยึดอำนาจโดยเฉพาะมายืนหรือมาชุมนุมกันให้เต็มลานพระบรมรูปทรงม้า แต่เมื่อทหารเรือเหล่านั้นยังไม่กลับเข้าฝั่ง ก็จะดูหลอมแหลมเล็กน้อยไปหน่อย จึงเลื่อนไปอีก1 วันเป็นวันที่ 24 มิถุนายนซึ่งเป็นวันที่ทหารเรือเหล่านั้นจะกลับจากซ้อมรบแล้ว แต่แล้วก็ได้ตกลงกันด้วยว่า คราวนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใครจะอยู่ใครจะไปใครจะมา พร้อมหรือไม่พร้อมไม่สำคัญเลื่อนต่อไม่ได้อีกแล้วเพราะถ้าเลื่อนไปอีกความลับก็จะรั่วไหลถึงอย่างไรก็จะต้องก่อการในวันที่ 24 มิถุนายนซึ่งเป็นวันศุกร์ให้จงได้ และแล้ว เช้ามืดของวันที่ 24 มิถุนายน 2475 นั่นเอง การก่อการก็เริ่มขึ้น โดยมีการนัดแนะกันเรียบร้อยครับว่า ประมาณตีสี่ ให้พลเรือนที่เกี่ยวข้องส่วนหนึ่ง จัดการยึดกรมไปรษณีย์ตัดสายโทรเลขโทรศัพท์เพื่อไม่ให้มีการติดต่อกันได้ ประมาณตีสี่ครึ่ง ทหารจำนวนหนึ่งต้องเข้าควบคุมวังและอาคารบ้านช่องสถานที่สำคัญของทางราชการรวมทั้งเรือนพัก ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ให้หมด ประมาณตีห้า ต้องพยายามลำเลียงทหารเรือ มาชุมนุมกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้าให้ได้ ขณะเดียวกันทางฝ่ายทหารบกก็จะต้อง นำกำลังเข้ายึดคลังอาวุธ แล้วก็นำเอากำลังทหารอีกส่วนหนึ่ง เดินทางมาสมทบที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ข้างฝ่ายนักเรียน ทหารจำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็จะต้องรีบปลุกตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ให้แต่งตัวทะมัดทะแมงแล้วเดินทางมาชุมนุมกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเหมือนจะช่วยเป็นเกราะกำบังให้แก่คณะผู้ก่อการ โดยให้แต่งกลอุบายว่า ให้มาฟังโอวาทหรือมิฉะนั้นก็ให้เตรียมการซ้อมรบเพราะเป็นคำสั่งของทางราชการ เพราะฉะนั้นประมาณตีห้า การเข้าควบคุมสถานที่ต่างๆก็สำเร็จเรียบร้อย ประมาณ6 โมงเช้าทั้งหมดก็มาชุมนุมกันอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าได้ เท่านั้นก็เท่ากับว่าการยึดอำนาจได้กระทำสำเร็จเสร็จสิ้น อีกพักหนึ่งก็สามารถเชิญเสด็จเจ้านายและบุคคลสำคัญมาควบคุมตัวไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม บุคคลสำคัญบางคนต้องมาทั้งกางเกงแพรเสื้อปุยเฮงหรือชุดนอน บางคนเช่นเสนาธิการทหารบก ท่านอยู่ในห้องน้ำก็ต้องมาทั้งผ้าขาวม้าผืนเดียวที่นุ่งอยู่นั่นแหละครับ จะขอผัดเปลี่ยนก็ไม่มีเวลาแล้ว เท่านั้นคณะราษฎรก็ประกาศชัยชนะได้ แล้วลงมืออ่านประกาศ ลงมือแจกแถลงการ ประชาชนก็ค่อยๆทยอยเดินทางไปฟัง ประกาศและแถลงการ มีการส่งรถไปโปรยใบปลิวทั่วกรุงเทพมหานคร ตกสายหน่อยก็ได้ส่งผู้แทนไปเฝ้าพระอยู่รัชกาลที่ 7ที่วังไกลกังวลหัวหินเพื่อเชิญเสด็จกลับพระนคร ตอนบ่ายเรียกประชุมเสนาบดีทุกกระทรวงเพื่อฟังคำสั่งของคณะผู้ก่อการว่าบัดนี้ได้ยึดอำนาจการปกครองประเทศเรียบร้อยแล้ว และตั้งใจจะประกาศใช้หลัก6ประการเป็นนโยบายหรือแนวทางในการปกครอง เพียงไม่ทันถึง พลบค่ำของคืนวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ความสงบ คือหมายความว่าควบคุมสถานการณ์ได้โดยเด็ดขาด เสียงปืนอาจจะมีดังอยู่บ้างก็เป็นการยิงขู่ แต่ที่จะถึงขนาดทำร้ายกันนั้นไม่มีเลย ปืนที่ลั่นขึ้นนัดหนึ่งถูกพลตรีพระยาเสนาสงครามซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพลบาดเจ็บโดยบังเอิญ นอกจากนั้น ไม่มีผู้ถูกทำร้ายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ไม่มีศพไม่ว่าทหารหรือพลเรือน ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบ แม้แต่พระอยู่หัวรัชกาลที่7ทรงทราบข่าว ก็ทรงตอบรับที่จะเสด็จกลับพระนคร หากได้มีการส่งพาหนะไป รับเสด็จกลับสู่พระนคร ตามปกติให้สมพระเกียรติยศ เพราะฉะนั้นในวันที่ 25 26 27 ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ความสงบเรียบร้อย ประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้นและยุติลงโดยปราศจากการนองเลือด หนังสือพิมพ์ต่างประเทศรายงานว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือยึดอำนาจที่แปลกประหลาด ก็แน่นอนละครับในสมัยนั้นยังไม่ถึงขนาดมีใครออกมาหาดอกไม้เสียบปลายกระบอกปืน หรือซื้อน้ำเต้าหู้ใส่ถุงไปแขวนไว้ที่ปืนใหญ่ให้ทหารเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมา และก็จะถือว่าประชาชนชื่นชมยินดีอะไรมากนักก็ไม่ได้เพียงแต่ว่าไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆในการต่อสู้หรือคัดค้านเลย หลังจากนั้นก็มีการจัดตั้งรัฐบาลมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ มีการจัดระเบียบการปกครองประเทศสืบมา เดินหน้าและถอยหลังอยู่หลายครั้ง นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 81 ปีที่แล้ว ซึ่งอย่างน้อยก็ควรจะอยู่ในความทรงจำของเราว่า จุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เป็นการดีที่ทุกอย่างสงบลงได้ด้วยดี ด้วยการอดทนอดกลั้นของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาดีที่จะเห็นเหตุการณ์บ้านเมืองดำเนินไปด้วยความสงบเรียบร้อย มิฉะนั้นแล้วการนองเลือดเหมือนที่เกิดในบางประเทศก็จะเกิดขึ้นในประเทศเราอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ สิ่งเหล่านี้เป็นประวัติศาสตร์ เป็นบทเรียน หลายเรื่องยังทิ้งบทเรียนให้เราต้องจดจำต่อมา หลายเรื่องเป็นสิ่งที่ทำให้เราควรจะคิดและก็ใคร่ครวญ เรื่องอย่างนี้ถ้ามีเวลาก็คงจะได้พูดต่อกันในโอกาสต่อไป อาทิตย์สโมสรในวันนี้เห็นว่าพรุ่งนี้ เป็นวันที่ระลึกถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงนำเรื่องเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ